อ้าว
เขาด่าเมียพ่อที่นั่น
เดี๋ยวจังพากเอาก็ได้ครับ
โอ้ เพิ่นสร้างศาลาใหญ่บ่ โอ้ สร้างองค์พระอยู่
พอเห็นมันลงบรรยากาศ
อ๋อ นี่เพิ่นสิสร้างพญานาค
พระใหญ่
สร้างพระใหญ่ โอ้ สร้างพระตรงนี้แล้วสิเอาขึ้นตรงนั้น
เอาไปขึ้นพุ่น
โอ้
บีบแตรเอิ้นปู่อยู่อะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เจ๊แดงก็มาอยู่ที่วัดปู่ขุน เพิ่นเฮ็ดอีหยังนี่ พระใหญ่ เปิดมื้อใดบุญ บ่ทันสอยดาวง่ายบ่ สวัสดีค่ะ พากันเฮ็ดหยังกันนี่ เฮ็ดหยัง
เจ้ากำลังประดับอันนี้ค่ะ กำลังพากันเขียน
มื้อใดบุญ
วันที่ 24 25
24 25 มื้อนี้ 22 เนาะ 24 25 เฮ็ด เขาเจ้าเอิ้นทุ่งบ่ฮะ แม่นบ่ ตุง เอิ้นตุงบ่ อยู่บ้านเอิ้นทุ่ง ทุ่ง เอิ้นตุงติ ตุงบ่ อันนี้เพิ่นสิไว้เฮ็ดหยังนี่ แท่นนี่ โอ้ บวงสรวงนำติ บวงสรวง มีฝ้ายผูกแขนพร้อม คล้ายๆ นั่นเนาะ คล้ายๆ พุทธาภิเษกนี่นี่ มีฝ้ายนี่ คนก็สิมานั่งน่ะ พุทธาภิเษก มาถามเลขปู่ค่ะท่านผู้ชม เห็นภาพสวยๆ งามๆ เอาเก็บมาฝากเนาะค่ะ เอ้า นี่ทำจากหยังนี่
กินได้บ่ครับนี่
โอ้ ข้าวพันก้อนนี่นี่
มันคือจังคือข้าว
แม่นบ่ เขาเจ้าเอิ้นข้าวพันก้อนบ่นี่
ข้าวเหนียวเฮาล่ะ ใส่สีอาหาร ผสมอาหาร
เอา อันนี้สีดำคือข้าวก่ำเนาะ ใส่สี ป๊าด สวยแท้ ไอเดียเก๋เนาะ ไอเดียดี สีสวยไม่ตก บ่แห้งบ่เหี่ยวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แปลเลขดี บ่อนข้าวพันก้อน
อย่าไปกินของเพิ่นเด้อนะ
นี่มันคือมันเกิดสิโยนแม่นบ่ โยนเกิดกินบ่
บ่ ข้าวพันก้อนก็ต่างหาก เพิ่นเอาขึ้นบูชาแล้ว พันก้อนฮอดยามก็ไปแห่
วัดอะไรครับเนี่ย วัดโพธิ์ศรี
วัดโพธิ์ศรี
ตำบลอะไรครับ
ตำบลหนองหลัก อำเภอไชยวาน ค่ะ วัดปู่ขุน ไปเอาเลขนำเพิ่นอีกก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
อ้าว
เขาด่าเมียพ่อที่นั่น
เดี๋ยวจังพากเอาก็ได้ครับ
โอ้ เพิ่นสร้างศาลาใหญ่บ่ โอ้ สร้างองค์พระอยู่
พอเห็นหมูมันลงบรรยากาศ
บอกเฮานี่มันสิสร้างพญานาค
พระใหญ่
สร้างพระ
พญานาค
โอ้ สร้างพระตรงนี้แล้วเจียวขึ้น เจียวขึ้นตรงนั้น
เอาไปขึ้นพุ่น
อ๋อ
บีบแต่เอิ้นปู่อยู่อะ
ผู้เฒ่าตามโอกาสละ <laughs> เฒ่าแล้วไปไหวก็ไป ไปบ่ไหวก็พักค่ะ
มีความมากก็บ่ได้มา
ค่ะ
แม่น
เข้า 73 เนาะปู่
แม่น
ค่ะ นี่เนาะ ปู่ก็วงให้ 73 ค่ะท่านผู้ชม
คือหลายตัวแต่ปู่
อันนี้เป็นชุดเต็ม
ชุด
ชุดเต็มจักโตค่ะนี่
21
21 ตัว ไม่มีหลุดบ่ปู่
บ่หลุดจักเทื่อ
เข้าไปข้างเจ๊แดง เออ ข้างหัวเจ๊แดง
บ่หลุดจักเทื่อ เข้าตลอด
สิได้ถ่ายของเขา
ปู่ ตัวเก่งนี่คือ 95
ตัวนี้ตัวรอง 98 97 ติ
เออ นั่นล่ะ ซุมนั้นก็เป็นตัวรองหมด
ถ้าเลขจะมาห้าก็มา 58 51 54
มันเป็น 57 เก่งรอง เออ
โอ้ นี่ซุมขีดไว้ตัวรองเบิดเนาะปู่เนาะ
รอง ตัวบ่ขีดคือเป็นตัวกัน
ตัวนี้เด้ปู่ ใส่เครื่องหมายบวกนี่เด้
ตัวเก่ง
บวกนี่เด้
บวกเลย ปู่ เออ บวกเรื่อยๆ มา
ตัวเก่ง มานำกัน
เออ บวกอัดเรื่อยๆ
อ๋อ วิ่ง 1 กับ 7 เนาะปู่เนาะ
บวกเลย
ถ้ามา 1 ก็มี 81 51 21 91 เนาะปู่
เออ นั่นล่ะ เออ
ถ้ามา 7 ก็ตามนี้เลย ตามนั้น ซื้อง่าย บัดนี้ก็ตัดออก คัดออก เฮาบ่เอาตัวใด
แม่น
92 เจ๊แดงก็สิตัดออกไป 97 ก็สิตัดออกไป
คันแล้วแต่สิตัด อันนี้บ่ว่าแล้วแต่สิตัด แล้วแต่ใจมักนะ
ตัวเด่นเจ๊แดงก็แม่น 95 กับ 94
เออ
เออ
แต่ว่าตัวนี้น่ะ ตัวหนึ่งคันออกมาจากนี่ปุ๊บ มันว่า มันสิมานี่โลด
ค่ะ คันบ่มา 95
แม่น
96 ก็บ่มีเนาะปู่เนาะ
96 บ่มี บ่มี
หวยคือจัดหนักแท้ 96 นี่
แต่ว่าคันซ้ำ
69 นี่
เว้าก็เว้าเนาะปู่ว่าคันเลขเก่งนี่ คันในชุดเต็มนี่บ่มี มันอยากมายาก
6 บ่มาติ
แม่น ถ้าบ่มีหลักของมัน
นี่คือชุดเจ๋ง มีชุดเดียวนี่บ่ปู่ เลขจากออสเตรเลียดิ
มันบ่ทันมา
บ่ทันได้มาแม่นบ่ อันที่มาเอางวดก่อนนี่ นี่เลขล่างนี่เลขบนแหม
เออ
มันออก 80 แหม บ่ทันมาบ่
บ่ทันมา
มื้อใดปู่มา
มันบ่แน่นอนดิ ของมื้อนี้ แล้วแต่อารมณ์ของเขา
ถ้าหลักหนึ่งก็มี 14 19 เนาะปู่เนาะ
แม่น
14 นี่ก็น่าสน
14 17
เพราะว่าเลขเจ๊แดงมา 4 คิดว่าต้องมา 4 กับ 5 ต้องติด 7 ติด 4 ติด 5 เดี๋ยวแคปหน้าจอเอาไว้ แล้วก็แยกออกมาเป็นหลักเป็นหลักโลดเนาะปู่ เฮาจะมาตัดทิ้งแล้วก็ซื้อง่าย เออ เอามาหา มีหาหยัง แปดหยัง บัดนี้คันมีหลักหนึ่ง หนึ่งหยัง คันมีสอง สองหยัง เอาปล่อยมาตัดออกเอา คันผู้บ่มัก
มาตัดเอา คันมัก
คันคิดว่าเลขเก้ามาแฮงก็รูดเลยเนาะปู่เนาะ รูดไปเลย
ปู่ให้เลขมาห้าหลักหนึ่งไหม ให้หลักเก้า หลักสอง หลักห้า หลักแปด หลักหนึ่ง หลักสี่ ท่าน สี่ หลักสี่ ตัวสุดท้ายหมู่มีสี่
มี 47 ตัวเดียว
บวก สี่ ยังมาเขียนบวกไปให้
48 ก็สิบ่ได้บ่ปู่
ได้อยู่ แต่ว่าหันบ่หลักของมันน่ะนะ นี่
เออ หลัก
หลักเก้ามันสิไล่มาทางนี้เห็นบ่
ค่ะ
หลักสองสิไล่มาทางนี้
เลขทั้งหมดนี่กลับบ่ครับปู่ กลับบ่
คันมันกลับนี่ คือมันมาคู่หนึ่งเลย มาทั้งล่างทั้งบน
ทั้งล่างทั้งบนบ่ อัน 25 ก็ออกตรงๆ บ่ปู่
25 ตัวกลับ 25 ตัว
มันออก 52 อ๋อ อันนี้จะออกตรงเนาะ
แม่น
73 ออกตรง เอาท่านผู้ชม เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ รถก็เสียงดัง ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี แคปหน้าจอไว้ รูด 1 กับ 7 คือบนคือล่างปู่
นะ
เป็นได้ทั้งล่างทั้งบนเบิดบ่นี่
ทั้งล่างทั้งบน
อ๋อ ในนี่เป็น
ในนี่
ถ้าถูกออก ออกบนล่างเบิดนี่นี่ ชุดนี้
แม่น ถ้าออก
ถืกบนถืกล่างนี่นี่
มันออกหมด หมดเลยก็มี แต่ว่า
ค่ะ
บ่ถิ่มคู่หนึ่ง คือว่าบ่มาเป่าเลขกลุ่มนี่ มาตลอด
ถืกบนถืกล่างนี่นี่เนาะ
เออ
เป็นแนวนี้
มันบ่หลุดเป่า มันบ่มีว่า บ่มีว่างเป่า บ่มีนะ มันมาตลอด
แคปหน้าจอเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆ ถูกหวยไปด้วยกันนะคะ กับของปู่ขุนเนาะ เบอร์โทรปู่ออกอากาศ ปู่รับไหวบ่
บ่เป็นหยัง เอา มันขันมาปู่ก็บอกให้เขาเจ้าเปิดเบิ่งเอา
<laughs>
มา ขันมาถามเลขมันสิคันว่ามันโดน
ค่ะ หลายคนโทรเนาะปู่เนาะ
หลายคนโทร
โทรก็ส่วนมากก็บ่ได้รับ
ว่าอันนั้นอันนี้ ถามอย่างอื่นบอกเลยบอกถามเลขนี่
ธุระ
บอกเปิดเบิ่งเอา
เอาเปิดในช่องเอานะครับปู่
ปู่ก็ตัดสินใจบ่ได้ ตัดสินใจได้ 95 แล้วเนาะปู่
เออ ตัดนั่นละสามกลมนั่นล่ะ
คันบ่มานี่ก็สิเป็น 94
สั่งบวกคือสั่ง 47 นั่น
โอ้ สามกลมบ่ปู่
นั่นนี่ เออ
1 2 3
เออ
95 17 47 เนาะค่ะท่านผู้ชม เอา
เออ
17 ล่าง 95 บนเนาะปู่
เออ แม่น
อ้าว 19 ล่าง 17 บน เอ้ย 95 ล่าง
เบิ่ง
17 บน
เอาปากกามาสิเขียนแถมตัวหนึ่ง ลืมแถม
แถมตัวหนึ่ง เอาไปเลย ด้านหน้าอยู่ไสมา
มันมีตัวแถม คือเที่ยวก่อนแถม 55 ไปมันออกเลย
ก็เพิ่นให้มา 551 อยู่ดิ แต่ว่าบ่มีผู้ใดให้ มีแต่ปู่นี่ล่ะให้ค่ะ
เอามัน คันมันมา 51 นี่มันฟันได้แล้ว คันเพิ่นให้มา 51
เพิ่นให้มา 751 851
เออ นั่นล่ะ ฟันเลย
แต่ว่าก็บ่อยากเชื่อ เพราะว่าคนบ่มีคนให้ 51 แหม
นั่นล่ะ นั่นล่ะ แต่เบิ่งตัวอันตราย <laughs> นี่เอาถ่ายเอาเด้อนี่เด้อ
ค่ะ
ตัวนี้เลขมาลับๆ เลยลืมเขียนให้บางหนึ่ง
บ่ปู่
มาลับๆ มาในๆ
เลขลับ
มา 20
อ๋อ นี่เลขลับปู่เนาะค่ะเนาะ
มาใน
บ่ปู่ เลขมีที่มา
มีที่มา
โอ้ย ปู่ แต่มาหลายอีกเนาะ 20 ตัวคนสิบ่มักนี่ล่ะ
ถ้าเบิ่ง
<laughs> เอาท่านผู้ชม ไปเบิ่งมาถึงจนจบก็สิเห็นเลขลับปู่เลยเนาะ ขอท่านผู้ชมรวยๆ ถูกหวยนะด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ที่ติดตามเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย ไปก่อนเด้อค่ะเด้อ